อีกสักสิบงวดยี่สิบงวด <laughs> เยอะไปนะครับนะอ่ะขอให้เข้าเยอะกว่าไม่ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาตามในที่ในสูตรนี้กันต่อเนื่องกันเลยนะครับซึ่งในสูตรนี้แหละนะครับที่ไปชนกันกับในสูตรที่เข้ามา แปดเก้า งวดติดนะครับเนาะซึ่งในงวดที่แล้วนะครับก็ชนกันในที่ในศูนย์เก้ากับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับนั่นแหละนะก็มีน่าจะมีเวลาไปหาสลากนะครับเพราะว่าผมลงให้ นะครับก่อนหวยออกโอ้นานเลยนะครับเนาะก็มาดูกันในสูตรนี้กันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงมาจับชนกันกับในอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนั้นก็จะเป็นเปรียบเทียบกันในปีที่แล้วนะครับส่วนในสูตรนี้นี่จะเป็นในหลักแสนนะครับก็ใช้มาเท่าที่ใช้ก็สองงวดแล้วเนาะอ่าสองสามงวดสองงวดแล้วนะครับงวดก่อนก็เข้าเก้าเก้าไปตรงๆนะครับแล้วก็มาในตัวกลับนะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้านั่นแหละมันชนสองคู่นี้นะครับบางท่านก็นำไปจับแค่ในสองคู่นี้นะครับเนาะอืมเลขดังยังไงก็ต้องไปจับนะครับเพราะว่ามันชนกันแค่สองคู่เองนะครับเรามาตามดูกันต่อเลยนะครับสำหรับในที่ในงวดนี้ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอ่ะขอให้เข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้อ่าก็ออกเหมือนกันในเหมือนในปีห้าเก้าเลยนะครับเนี่ยเจ็ดสองเนาะก็ไปออกบนเหมือนกันนะครับเนาะเก้าก็อ่ะเก้าก็มีในล่างนะครับเนาะอืมสองบนสองล่างเลยเนาะมันก็เลยมีสองนะครับเนาะงวดไหนที่มันมาแบบนี้แสดงว่ามันจะมาเลขเด่นนะเนี่ยนะครับเจ็ดเจ็ดอ่ะก็อันนี้ก็ไม่มีนะใช่ว่าจะมีทุกๆงวดเก้าเก้าอ่ะก็ยังมาเก้า สองสองอ่ะผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะออกไปนะครับในที่ หนึ่ง สองห้า สองเจ็ดสองล่างก็จะเป็นในที่ในศูนย์เก้านะครับนั่นแหละนะครับเนาะอืมนะก็จะเป็นเนี่ยออกเหมือนกันเลยนะบนเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ถ้ามันมาบนทั้งบนทั้งล่างแบบนี้นะครับมันน่าจะมีโอกาสมานะครับเนาะเนี่ยก็มาสอง หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งก็มาหนึ่ง เก้าเก้าเนาะก็มาเก้าก็มันอาจจะมีบางงวดที่ไม่มานี่เจ็ดบนเจ็ดล่างนี่ไม่มีเจ็ดนะแต่ก็เลขใกล้เคียงกับเจ็ดแล้วก็เป็นหกนะครับ อ่ะมาดูนะครับในงวดล่าสุดก็ งวดล่าสุดนี่จะไปคล้ายกันนะครับกับในงวดของ วันที่ สิบหกนะครับสิบหกพฤศจิกายนนะครับ สิบหก พฤศจิกายนปีหกห้านะครับอ่ะปีที่แล้วเลยนะครับเลขออกแบบไหนหลักแสนหลักหมื่นเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับอย่างนี้เลยนะฮะหนึ่ง สองนะครับผลในงวดนั้นนะครับออกไปที่ในหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด แปด เก้านะครับล่างก็จะเป็นในที่ในหกสี่นะครับส่วนในงวดถัดมานะครับก็จะเป็นวันที่หนึ่งนะอ่าหนึ่งธันวาคมปีหกห้านะครับถัดมาก็จะออกสาม เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ห้านะครับล่างก็จะเป็นในที่ในศูนย์ แปดนะครับ อ่าแล้วก็งวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด สองนะครับแล้วก็ศูนย์ เก้า อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะถ้าจับแบบเดิมทำแบบเดิมนะครับก็คือจะนำในที่ในหลัก ในหลักสิบเนาะอ่าในหลักสิบงวด สิบบนสิบล่างเนาะอ่าในงวดที่ มันเหมือนกันนะครับก็ต้องเป็นแปดอ่าในงวดนี้เป็นแปดได้ละตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งในหลักสิบล่างงวดถัดมาอ่ะ ก็จะได้นะครับในที่แปดกับศูนย์นะครับแปดกับศูนย์จะมาอีกไหมศูนย์ก็มีโอกาสนะครับเนาะมีโอกาสที่จะมาแล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดนะครับเนาะขอให้มาอีกสักงวดเถอะนะครับเนาะอ่าขอให้มาอีกสักสิบงวดยี่สิบงวด <laughs> เยอะไปนะครับนะอ่ะขอให้เข้าเยอะกว่าไม่เข้าแล้วกันนะครับแปดกับเก้าได้แปดกับเก้าอ่าแปดกับศูนย์ที่อืมนั่นมันเก้าสิมาอีกทีครับ แปด แปดแล้วก็ศูนย์นะครับแล้วก็จะมาจับกันกับในที่ รางวัลที่หนึ่งในงวดที่แล้วทั้งหกตัวเลยนะครับอ่ะงวดนี้ไม่เยอะเนาะเพราะว่าสองมัน ให้มาสามตัวเลยนะก็จะเหลือหนึ่ง สอง ห้า เจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด อาจจะจับตัวเด่นก็ได้นะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สอง แปด ห้า ห้า แล้วก็เจ็ดนะครับ อาจจะจับ อืม จับศูนย์ก็ได้เนาะ จับไปศูนย์ แปด ศูนย์ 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 อ่ะอาจจับจับไปศูนย์ก็ได้อะ แล้วก็ จับไปอ่ะสองตัวล่างด้วยอ่ะนะเก้า อ่ะโอเคนะครับเนาะเออนะครับหรือว่ามันเยอะไปก็อันนี้เอาแค่นี้ก็ได้นะครับเนาะ นี่แหละนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูในอีกสูตรหนึ่งว่ามันพอจะมีเลขนะครับที่ชนกันหรือเปล่านะผมว่าเหมือนเหมือนจะชนกันนะครับเดี๋ยวยังไงมาจับชนให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าในงวดเนี้ยนะครับจะชนกันอีกไหมในงวดที่แล้วชนกันที่ในหนึ่งศูนย์และก็เก้าศูนย์นะครับงวดนี้จะชนในเลขไหนก็ขอให้เลขที่มันชนมาแล้วกันนะครับแปดห้าห้าแปดก็เลขรถนะปีนี้ยังไม่ออกเลยนะครับหรืออาจจะลองนำไปจับไปชนกันนะครับกับในสูตรเก่าๆนะครับเนาะ อืม สูตรล่างเดินดีนะศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับอ่าก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะครับเนาะ สูตรสิบเก้าปีก็ยังตัดสองเจ็ดเนาะอืมแต่สูตรสี่เก้าเก้าเนี่ยตัดเข้าสองตัวไม่เข้าหลายงวดแล้วนะครับ สูตรดับล่างนี่ขอโทษขออภัยเลยนะครับเนาะดับล่างนี่เต็มเต็มนะครับเต็มเต็ม หลุดเต็มเต็มนะ ให้ศูนย์หลักสิบนี่ นะ ก็สูตรนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับในดับในหลักหน่วยเนี่ยเนาะอืมก็ถือว่ายังเอาอยู่อยู่นะครับเนี่ยเนาะหนึ่งเนี่ยมันดับเนาะในหน่วยหลายตัวเลยสามตัวเลยนะครับเดี๋ยวยังไงมาจับมาชนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะก็ลองแคปหน้าจอไปนะครับ หรือจะจับมาชนกันกับในสูตรนี้นะเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนนะครับสูตรนี้ก็คือเป็น ปกตั้งแต่วันพืชมงคลนะครับผมไปดูแล้วว่ามันออกคล้ายๆกันนะครับเนี่ยตั้งไล่มาตั้งแต่ในปีห้าเก้าเลยนะครับ ปึ๊บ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 อันนี้ของใน ปีที่แล้วเนาะ สิบหกแปดศูนย์เจ็ด อืมนะครับ หนึ่งเก้าหก ปีนี้สองเจ็ดสอง อ่าในงวดที่แล้วก็จะเป็นในที่สอง สองเจ็ดสอง ศูนย์เก้าเนาะ อ่ะเนี่ยนะครับก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับแถมยังมาตรงๆเลยเนาะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูต่ออีกนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้ว่ามันจะยังใช้ได้อีกไหมนะครับเพราะว่ามัน เนาะจะให้ได้ปีละครั้งนะครับปีหน้าไม่รู้ว่าผมจะลืมหรือเปล่านะครับเนาะ <laughs> กลัวจะลืมสูตรนี้นะครับสูตรพืชมงคลงวดที่แล้วนี่ก็เข้านะครับเนาะ ถ้าปีหน้านะผมลืมเนี่ยก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับสูตรพืชมงคลนะครับเนาะอ่าปกวันพืชมงคลนะครับก็คงต้องไปดูต่อนะครับว่ามันมันมันพอจะเป็นเลขในชุดเดิมไหมเนี่ยมันก็เป็นเด่นๆในชุดเดิมนะครับก็เป็นเลขนะครับเลขพศนั่นแหละนะเนี่ย หกเจ็ดห้าหกปีหกห้าปีหกหกก็หกเจ็ดก็มีเจ็ดเนี่ยนะครับเนี่ย วันที่แล้วนี่แหละเนี่ยมันก็มาชนกันไม่กี่คู่เองนะครับกับในสูตรนี้นี่ เนี่ยหลายๆสูตรนะครับอ่ะในงวดล่าสุดนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับใครที่งวดที่แล้วใครไม่ถูกวันนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับนะถ้าว่ามันเยอะไปก็ ตัดเอาที่ที่ที่ผมเพิ่มมานะครับเนี่ย ตัดออกไปนะครับ หรือนะครับหรือมันอาจจะมาในที่ในศูนย์นะครับศูนย์ไหมซึ่งผมไปดูมานะครับว่าเนี่ย เหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับเนี่ย เก้าเก้าก็มาเก้าเนี่ย ซึ่งมันคล้ายๆกันเลยนะศูนย์ศูนย์จะมาศูนย์ไหมนะครับเนี่ย เก้าเก้าก็มาเก้าเนาะ เนี่ยแล้วก็ในงวดไหนที่มันเป็นแบบนี้อีกเนี่ยงวดเนี้ย แปดแปดนะก็มาแปดนะครับ มีงวดไหนมาอีกไหม แต่ก็เนาะเนี่ยเนี่ย ศูนย์บนศูนย์ล่างเนี่ย มันจะมาศูนย์อีกไหมเนี่ยเพราะว่าเนี่ยสองบนสองล่างก็มาสอง ปึ๊บ ห้าบนห้าล่างนี่ก็มาห้า เจ็ดบนเจ็ดล่างอ่ะอาจจะไม่มีแต่ก็เลขใกล้เคียงเนี่ยครับก็จะเป็นหก เก้าบนเก้าล่างนี่มาเก้า หนึ่งบนหนึ่งล่างมาหนึ่งก็แสดงว่าในงวดนี้ ศูนย์นะครับศูนย์เน้นไปศูนย์หรือจะออกในที่ในแปดศูนย์อ่ะมันก็ออกเหมือนเนาะงวดก่อนเป็นเจ็ดสองเนี่ยมันอาจจะออกเหมือนกันหรือเปล่านะครับจะเป็นแปดศูนย์หรือเปล่านะครับหรือศูนย์ห้า ห้าศูนย์นะครับก็ลองลองนำไปจับกันดูแล้วกันนะครับเนาะอ่าคนจะถูกอ่ะศูนย์ห้าเนี่ยก็มีในนี้ด้วยเนี่ย นะครับอ่ะก็ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับกับในสูตรนี้นะครับสูตรแสนหมื่นเหมือนกันนะครับแสนหมื่นเหมือนกันก็ไปคล้ายกันกับในงวดของวันที่สิบหกนะครับพฤษภาคมปีหกห้านะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ขอให้เข้าอีกต่อเนื่องนะครับขอให้เฮงๆปังๆในวันของวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ